ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของน้องซูซ้ำกับของคุณยายหยดนะคะ คุณยายหยด ให้เลขธูปมา3ตัวหางเดียวนะคะสำหรับน้องซูซ้ำย่างมาซิมบอก3ตัวหางเดียวจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
เฮ็ดจังไหนสิแก้เขาได้บัด
จังว่าเขาจังไดเขาจังสิแก้ได้
อันนี้คนหน่อยเป็นคนหน่อยบ่ที่บอกเลขตะกี้ลูก
แม่น
เดี๋ยวนี้บ่บอกบ่แม่
นี่
ตะกี้
เดี๋ยวนี้บ่บอก
เดี๋ยวนี้บ่บอก
บ่บอกคือแม่บ่ถาม
บ่คันมันสิบอกมันก็เว้าโลด
เอง
มันเว้าเองเด้
มันสิบอกเว้าเอง
เออบ่ถามก็บ่ได้เรื่องเดียวนี่คันถามก็บ่บอกบ่ฮู้จักโลด มันสิเว้าคันมันสิออกมันก็เว้าโลด
กันเว้าแล้วเตี้ย จ้างใหญ่กับบ่อยู่
แม่น
20 บาทเต็มเพดานล้วน
โอ้
เต็มเพดาน
ก็เห็นอยู่บนไปอันวัดล้านตมก็ห้อง
20 บาท
เออ
ซื้อตัวละ20
แม่น
เอามาให้ลูกซื้อมันบ่ค่ะแม่ให้ลูกสาว
แต่ว่า
โตแล้วจริงๆ
ลูกเคยเป็นหนักอยู่หนักถึงหนักมาก
แม่น
ตะกี้ก็ไปรัดต้มเนาะ
ไปร้านตมน้ำ
มักบ่มักก็ได้ไกล
มักบ่มักก็ไปแม่น
ไปกับ
เที่ยงคืน
เดี๋ยวนี้ไปไสแน่คือบ่ไปอีก
แม่นั่นเนาะแม่ยังของ
นี่บิน
ยายบิน
แม่บินไป
ไปหาเพิ่นไปก่อนนี่
บ่ทันได้ไป
ทันได้ไปอยู่
อันมื้อหนึงย่างข้ามขาจอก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 ไป
เออ
ไปย่างคือย่างซั่นปวดขา ปวดขาแม่นะ
เว้าคือ
ปวดขา
เรียนแบบคนนี้
สิไป สิพาไปเอาเลขไปว่าไปเก้า
เออ
สรุปว่าวันนี้แม่สิลงทุนตัวใดค่ะในใจ
ว่าสิซื้อตัวนี้แล้ว
ตัวใดตัวนี้หนูตั้งกล้องมาทัน
492นี่ล่ะ
492
ตัวเลขท่านได้มาจะได้ก็สิบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่ก็มาอยู่เมื่อวานนี่
ฮะแม่จ้ำแม่จ้ำ
ซื้อแตะเลขถูก แม่ยายยศซื้อ
แม่ยายจ้ำยศ ตะกี้เราซื้อแม่ยายยศ
แม่ยศ
นี่ บัดนี้เราพาไปขอเลขดูๆเลยเอิ้นเราว่าแม่จ้ำแม่ยายก็จ้ำ
492 492
492มักว่าแต่ว่าอันน่ะเลข92
แน่
เอ้ยว่าไว้
เสียชื่อตัวใด
แต่จังว่าอันน่ะนี่เห็นอีนี่ว่าลงเฟซมาก็แห้งดอก
แน่
92 59เต็มเบิดอันเบิดบ่แห้ง
ยกปูอยู่
นั่นจังซี่ล่ะ
ไปไว้เถอะ
มันก็เลยบ่ได้
มันก็เลยบ่ได้
พูดซื้อเต็มเพดาน20 บาทก็เลยบ่ได้นะ
มันว่ามื้อเช้านี่92อันบ่แห้งบ่สั่นเอา
ตั้งลำมาคักๆอยู่นี่ว่ามานี่สิมากินน้ำปั้นมาซั่นบัดเห็นรถคันดำจอดข้างหน้าโอ๊ยบ่ได้กินหรอกนี่ว่า แสดงว่าบ่เปิดร้าน
มื้อนี้
ว่าสิมากินน้ำปั้น
โอ้ยน้ำมันนั่นเขาก็เอาน้ำพามื้อเช้านี่
อันนั้นบ่
เออ
มันก็สิบ่คือเก่า
ว่าสิเฮ็ดว่าสิเฮ็ดใส่สงกรานต์ไหมได้เขาก็เอาน้ำใส่
โอ้ยสิมันไปเด้อ
เออ
เจ้าก็สิมีหมู่ฟ้อนนะ สิมาสายนี่คือเก่านั่นล่ะ
แม่น
แต่งตัวแบบเก่าเด้อเดี๋ยวสิไทยเขาเจ้าเบิ่ง แต่งตัวอนุเนะคือเก่าเด้อ
ที่
แต่งตัวสาวญี่ปุ่นคือเถอะเด้อเนี่ย
เลข492นี่เป็นเลขธูปแม่นบ่
จ้าเลขธูป
เลขธูปแม่ไหว้อีหยังไหว้
อันขอน้ำมัน เวียดสุวรรณเขาซื้อธูปมาไว้ไหม
อื
โอ้
อ๋อขอนำท้าวเวสสุวรรณ
มขอบคุณท้าวเวสเนาะ
จ้าจ้า
ถ้าธูปแตกนี่แม่นแม่น
ถ้าธูปแตก
ถ้าธูปแตกมันจังกันนี่
แล้ว
โอ้คันธูปแตกมันสิขังมันบ่ครับ
เออ ธูปแตกเดี๋ยวมันแห้งประสัน
ค่ะถ้าบ่แตกนี่ก็
ธูปแตกสิ
ถ้าว่าแตกก็อาจจะเข้าสองตัว
อาจจะเข้าสองโตมันบ่แม่ ถ้าแตกนี่สามโต คักมันบ่ วันนี้บ่แตก
วันนี้ว่าแตกว่าแตกมันแตกเลย
อืม
อื
09แตกเลยเนาะแม่เนาะ
ม
อันซาดโทรศัพท์เห็นไหมนั่นเลยเด้อ แวดมันเบิดว่าซั่น
เลขธูปนะครับ
เจ้
แม่เราเลขธูป
ตะวันบ่บอกเขา
ไม่แง่จำนะครับเลือด ไทยบ้านไทยเมียงเอิ้นไม่แง่ยศ
492 ตัดให้49 92 42
ครับผม
ถ้าเน้นนี่สิเน้น 92บ่แม่
492 49 92 42
ว่าจังซั่นล่ะ
เขาดูความเพิ่นเขาเต็มๆเนาะเลขธูปเพิ่น
เน้น 92
ยืนด้วยเก้านะครับ
เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปทาแป้งน้ำอัน
ยืนด้วยเก้า
บ่ได้ไป
จอมปลวกน้ำหยังเลยมันแม่
บ่ได้ไปเพิ่นบ่พาไปเด้ประธานเพิ่นบ่พาไปก็บ่ไปแล้ว
โอ้แตะเก่าเราไปหาประจำบ่
ไปพุ่นแม่อันล้านตมพุ่นแม่ไปน้ำกัน
อืม
นี่เดี๋ยว
ไป
กับแม่
ผู้มาหับ
เดิกเดือนเที่ยงคืน
เพิ่น
เด็ด
6
ถือ
ก็บ่
ทุ่มตีหนึ่งกับบ่ได้ว่าที่พา
เพิ่นซื้อเอง
เนี่ย
กันไป
20 บาท
ไปใกล้ๆนะ
ลูกเคยผมบ่แม่นเพิ่นเอามาให้
ไปไกลๆน่ะแม่น
ไปไกลซื้อ20
ลูกเคยเพิ่นซื้อเบิดเป็นแสน
บาทนี่นั่นนะ ออก
ใจรักกัน
บ่
ตั้งใจได้
ใจ
ลูกเพิ่นซื้อ
คักๆกว่าก็ 20 บาทดิ
บัดนี้ก็ต้องซื้อต้มไข่ไปเลี้ยง
เมืองวัดอันนั้นอันคันแม่นนั่นบ่
ลูกเพิ่นเอามาให้ลูกเพิ่นซื้อโตเองซื้อหน่อย
พระเจ้าให้โชคแล้วนั่นน่ะพระเจ้าว่ากันซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อน้ำแม่ยิ่งแม่นบ่
อ๋อ อืม
ว่าช่วงปีใหม่นั่น882ตั้งบักหลายใบ
จะได้หลาย
อันนั้นน้ำข่อยก็มีได้แม่ใหญ่882บ่เขาใบเดียวนี่ล่ะ
บอกคุณแม่เนี่ย
สามตัวล่าง
บัดมาออก3ตัวนะ
สามตัวล่างจำได้อยู่
929 เอ้าอีหลาบอกแล้ว 929
3ตัว นั่น
กระซิบบอกนี่รวยมันนี่
ใส่
นั่น
นะ
929 นั่น
อัน
เออ
อาจคือเด้
เป็นยายเด้อเนาะ ยายบ่บอก
929นะ
ตัวไหนครับลูก
ไทยแขกเลยบัดนี้พี่น้อง
ฮะ
929
เนาะ 929
929
เอาไหมเอาไหมตัวหยัง่เกาะยายตั้งกล้องมาเลย
นี ตัวนี้
อาจจะเด้
929 แม่มันคือเขาเลข
แหมยายสิบ่ได้ซื้อหลายก็ตัวละเศร้าน่ะบ่
ครับบ่ได้
แม่
ร้านบอกบัดนี้
ยายสิบ่
เออก็ตุ่มเต็มเพดาน 20 บาทที่เขาบอกงั้นเนี่ย
ยายเนี่ย
ใครตะบนบ่ว่า40
อ๋อนะครับน้องบ่ได้
เห็นบ่ยายว่าหลานบ่บอกหลานบอก
เก้า
เออยางมาบอกกระซิบด้วยเนาะ
ยางมาบอกฮอด
929
เมื่อเว้าฮอดใส่ไม้พุ่นน่ะ
929 เขียนลงน้ำนะเขียนลงน้ำนะ
929เลขหลานเลขหลานน้อย
929
เขียนใส่ตั้งเทืองเนี่ยเป็นเลขหาบแต่
อืม
เขียนใส่เลยแม่นแม่นก็มักคือกันคือว่า
วันกลับมาคือกันอยู่
929ตัวแดงๆน้องหยังก็แม่
น้องชูซัม
ซูซัม
น้องซูซัม
อืมสู้ซ้ำ
ซอโซสระอู
ซอโซ่
ซ้ำเหรอ ถึงแล้วเนาะ
ซอโซ่ซอโซ่
ซัมกับ ไม่หันอากาศ ไม่เอกหมอมา
อืม
มาม่า น้องซู
ซูซัม
โอ้
ซัม
น้องชูซัม
นะครับเพิ่นมากระซิบบอกผู้นี้เนาะครับว่าบอกแม่นๆตะเก่าบ่
แต่ก่อนเพิ่นเป็นกระบอกถือเด้อนะ
เพิ่นเคยบอกถึก
ต่อมาเพิ่นก็บ่ปากบ่เว้าเอ้ามื้อนี้คือเว้า
มันก็เห็นไม่รวยเลยมันกระซิบใส่หูแล้วมัน
แปลกแท้ <laughs> บ่
บ่เพิ่นอยู่พุ่นเพิ่นคือย่างอ้อม
ปกติอั่น
เออเพิ่นยากว่ามา
อ้อมอ้อมมา
ออกมาพี่เออแม่น
บอกพ่อใหญ่รวยเนาะ
ยายว่าเดี๋ยวนี้บ่บอกจักเที่ยตาพัดอันนี้
อันตอนนั้นเนี่ยตอนพ่อใหญ่สีตายมันก็บอกอยู่
929เพิ่นว่า เออ
322แต่ว่าบ่เอาหูใส่
อืม
บัดหาเลขออกมาซุ่มมันบอกจังหองตายอยู่หมู่ที่ 8พุ่น
น้องสู้ซ้ำบอก
เออคนขี้ลุก
929แต่ว่าของคุณแม่ยศนี่เป็น
492
492เป็นเลขทูปตัดให้
492
อืม
499242นะคะแต่ว่าของน้องสู้ซ้ำก็เป็นตัวเดียวกันเด้อพี่น้องมันตัดจังใดมันก็ได้9229หรือ99เฮาบ่ได้ตัดให้นะคะ
อืม
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอาที่แรกไว้ฮอดที่เพิ่นมานอนที่นี่เพิ่นท่านได้อันนั้นเด้ท่านได้ลูก
อืม เพิ่นยามมาข้างผมเหรอผมเลยลองถามมึงอีหลาเอาตัวนี้ครับ
โอเคนอนอยู่เออน่ะที่นอนปู
เขาเลย
เพิ่นมาซิมใส่ฮอดไม้ลุงเฮงพุ่นน่ะ
นอนอยู่นี่
เออ
แม่เฮ็ดเวียกอยู่ในหัน
มาในเลข
เออ
คือมันเพิ่นอันว่าอันแม่ใหญ่ว่าบ่บอกเนาะ
เพิ่นจะให้
อืม
หลานน้อยบ่บอกติบ่ว่าซั่นเพิ่นย่างมาเลยแม่
มันก็
อืม
ให้ถึงเด้อ
ฟันอยู่บ่
นั่น
พยัก
ฟันว่าจัง
ไหม
หน้า
ไดลูก เดี๋ยวกับ
มันบอกเมื่อกี้นี่อ๋ออ
โอ้กระบอกเมื่อกี้น่ะเนี่ย
เมื่อกี้
ืม
เพิ่
กระบอกไง
นเป็นคนเว้าน้อยๆบ่แม่
เออเว้าซ้ำนั่นล่ะ
ครับอืมนะครับ
บ่เว้าหลาย
น้องสู้ซ้ำนะครับมาบอก929นะมากระซิบบอก ไปมาซิมได้หอนไม้พอแห้ง
ฟาด3ตัวหางเดียวพุ่นเนาะ
เนาะ
บ่เว้าหลายยายห้างซ้ำ
อืม
อืมจะสอนเนาะ
ซ้ำกันกับแม่ใหญ่มาฮอดนี่แม่ใหญ่ที่ตั้งกล้องบ่ทันก็บ่ได้เลขที่บอกแล้ว
อืม
อ๋อเพิ่นสิเว้าเลยแม่นบ่เฮาสิตั้งกล้องบ่ตั้งกล้องก็ซ้ำบ่มีการ
มันปานหยัง เราเด้อ ไปตั้งบ่ตั้งไม่สน
แม่เพิ่นบ่ลีลา
กักไว้แม่นบ่แม่
ฉันชอบตัวนี้แหละล้วนแล้ว
บ่มีการลีลา
ไปรถๆด้วยครับ
ไม่มีการลีลาไม่มีการกักบอกอย่างเดียวจดทันก็ทันตั้งกล้องทันก็ทันไม่ทันก็แล้วแต่คุณมันบ่
ควันเล่นละ
อืม
แต่ว่าก็เว้าย้อนให้ได้อยู่คือเก่านั่นล่ะว่า
อ๋อย้อนอีก
คันเว้าเลี้ยงเลขเว้าหมดมือก็ได้เนาะยายเนาะ
แม่น
พัด
คันไปขอเลขไปหมดคืนก็ได้ไปหมดมือก็ได้
เพิ่นเคยบอก 3 ตัวยื่นบ่แม่
เฮ้ย
แล้วเราเคย
เพิ่นเคยบอกอยู่แม่นบ่
เข้า3 ตัวบ่แม่
เพิ่นเคยบอกอยู่อ๋อ
เข้า
เอ้
3ตัวก็เคยเข้า
ยนะครับ
322มันกับเข้าตรงเป๊ะเลยแหละ
แปลกเนาะ
แปลกดีเด้
บ่เคยเห็นอยู่นะตอนนั้นตะกี้เคยบอกหนูก็ได้ส่อง
แต่กี้เคยมาสัมภาษณ์เพิ่นอ
อืม
ก็หนู
ยู่
เออแม่น
สิถาม หนูเบิ่งส่องลุงเฮงแล้วหนูว่า
สัมภาษณ์เพิ่นเที่ยว รอบ
แม่น
หนูเลยว่าเอ้าน้องเขาบ่บอกติ
หนึ่ง ต่อมาเขาก็เซาบอก
อืมเขาก็เจ้าบอก
ก็เลยบ่ได้ตามเลย
แสดงว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นกลับมาบอกใหม่
มากูเทียเพิ่นก็มายืนเบิ่งอยู่แต่บ่ถาม
อืม
ก็บ่แน่เพิ่นอาจจะกลับมาบอกใหม่
นี่ ที่ระยะมันเนี่ยก็เห็นซ่องอยู่
ยามสัมภาษณ์แม่ไงเพิ่นก็มานั่งเปียอยู่มื้อนี้ก็บ่ถาม
เออ
บ่แม่นลุงเฮงบ่ถามหลาน
เทื่อ
เออก็ถามหลาน
ติเนาะ
เอาก็บ่ถามมาละ
เนาะ
ว่าลุงเฮงยิงบ่ถามหลานหลานเลยบ่
ก็เลยบ่
อืม
บอกคันนนทิ
ถาม
ยื่นเอาผมก็ถามแล้วมันเนี่ย
ยา สิสอเด้คันมาฮอดเฮียนน่ะสิสอหาหมดเด้เพิ่นเห็นบ่เพิ่นอยากบอกอยู่
แม่นแม่นแม่น
เอางวดนี้เพิ่นบอกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
บ่มีคนถามเพิ่นเลยบ่บอก
เออ
เอาฮะ
เอาตัวเลขในคลิป
เพิ่นบอกแล้ว
อ้าว
นี้นะคะ
สุดท้ายนะครับ
สรุป อ๋อคือบ่
เอา
มี 2
เว้า
เรา
ชุดนะครับแนวทางมี2ชุดมีของน้องซูซัมนะครับ929เพิ่นเวียนมาหาเพิ่นจ้างอ้อมมาหาหมอรวยนะครับเพิ่นมาเว้าใส่ไม้เพิ่นเห็นว่า929ซั่นแต่ว่าแนวทางของแม่ยายจ้ำแม่ยายยนนี่คือ492นะครับตัดออกมาก็ได้3คู่คือเก่านะครับ 49 92 42นะครับ
อืม
ครับจบ
เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันที่เสียสละมานั่งคุยน้ำนะคะ
จ้า
อากาศร้อนๆแม่แล้วก็นั่งยิ้ม
แม่น ฮ้อนฮ้อนอยู่ในหันก็เปิดพัดลมท้าทายจ้ะ
<laughs> ร้านหน่อยก็ใจดีดียางมาซิมใส่ไม้ให้นะคะ
ครับ
ให้แนวทางของแม่กับน้องซื้อซ้ำให้ FC โชคดีน้ำเด้อค่ะ
จ้า
ครับเอาจบๆมันมานะครับ
จ้าให้โชคดีสู่คนสู่คนเด้อ จะมันอยากให้โชคซะอยากให้ประชานี่แหละโชคคักๆอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
สุดยอดมากมาก ดกคักดกแน่เพิ่นบ่ได้เด็ดบ่พี่น้อง ค่ะ เป็น10-20 ลูก